สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มา react สกายนานิ อี พี สองค่ะ เย้ รอกันนานไหม กลับมาเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน ถ้าเราไม่รู้อะไรทุกคนคอมเมนต์ป้ายยาเราได้นะคะ
เขารักในการออกกำลังเนี่ยแล้วผมต้องตื่นไปวิ่งตีห้าผมก็จะเป็นอะไรที่ยากแบบทุกวันสกายเขาจะเป็น routine โอ้โหจริงเห
อื
อื
รอเขาเลยร่างกาย
ม
ม
แข็งแรงมาก
อื
ดูกล้ามดิ
ม
เฮ้ยข้างซ้ายช็อกโกชิโน่ ข้างขวา อเมริกาโน่
สกายเหมือนหมาตัวสีขาวอะ
ไปวิ่งก็
อืม
ตีตีสี่
มันน่ารักปอกแปกบอกไม่ถูกนะ
ก็ตั้งใจจะไปวิ่งก็นอนสองสามทุ่มนะครับโอ้แต่ตีสี่ครึ่งลุกขึ้นมา
นอนสองสามทุ่มเพื่อไปวิ่งตอนตีห้า
เป็นสกายผมยากนะกินช็อกโกแลตไปก่อน เราไปแย่งแย่งสมายกินช็อกโกแลตโอเค เออเอาอะไรเมื่อกี้ไม่ได้บอกให้เขาแย่งไม่มี
อืม
อันนี้คุณทำอะไรอยู่ฮะ
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ได้ครับลูกตีกัน ลูกแย่งช็อกโกชิโน่
<laughs>
คุณ ลูกแย่งช็อกโกชิโน่กันให้เด็กเขาเติบโตเขาต้องเรียนรู้
กูจะบ้า
เดี๋ยวใจเย็น
พ่อแม่ spoil ลูกมากพ่อแม่
ความเจ็บปวด
พ่อพ่อ
เอาพอ
มาลูกไม่เป็นไร
อืม
เราต้องเลี้ยงลูก
ลูกสกายเอ้ยลูกนานิชื่ออะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นใน TikTok มาลูกนานิโดนคนตกเต็มเลยเพราะว่า
เนาะ
เอาดินสออันใหญ่อ่ะ ไปก้มวาดเขียน
จริงอ่ะยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เป็นนักจิตเป็นนักจิตรกรน้อย
อืม
คุณยายก็จะบอกว่าหลานฉันเองหลานฉันเอง
อ๋ออวยหลานกันนะสปอยหลานนะ
ครับไหม ครับอ่า
ส่วนลูกสกายมีมีมนี่
ตกเวทีอ่ะ
เออ <laughs> อี พีที่แล้วปะที่เราเรียกอืม
เออ
เอาอีกแล้วคุณ ลูกคุณตีกัน
อืมน่ารักนะลูกนานี้อ่ะ
พ่อแม่รักกันแต่ลูกตีกัน เอ้า
อืม
อ่าโดนกาแฟ โอเคใครจะห้ามปกติใครห้ามเนี่ยเวลาตีกันไม่ค่อยเหรอปล่อยเลยเหรอปล่อย
ไม่ค่อยมีคนห้าม
ขอโทษกันก่อนขอโทษกันก่อนอะไรก็ได้ขอโทษจะทำอะไรก็ได้นะแต่อย่าอย่าเหยียบตีนผู้บริหารโอเคไหม ช่วยเขาต้องแต่งก่อนเลยเอาเลย หน้าทางของแก้วนี้ปรบมือให้กับสกายนานี้หน่อยครับ
อืม
ขอโทษกันไงขอโทษ
อืมขอโทษขอโทษ
ไม่ได้รักกันแล้วรักกันแล้วอ่ารักกันแล้วโอเคเดี๋ยวนะ
กูจะบ้า
ถ้าวันหนึ่งกูหายไปจากชีวิตมึงได้เซนมึงไม่ต้องสงสัยเลยทำไม กูเกลียดหน้ามึงแบบนี้เข้าใจไหมไอ้หน้าหมาเอ้ย
ฟินไม่จบไม่สิ้นเนี่ยเรื่องเนี้ยมึงดูหรือยัง
ยังไม่ได้ดู
คนทรยศ
งั้นกูก็ยังมีโอกาสง้อมึง จริงๆนะครับของโปรด
มิตรภาพอะไรวะ กูไม่เข้าไม่เก็ตอะ
กูแกะกระเทียมให้ละ
เธอไปดูสิเธอจะไม่เก็ตยิ่งกว่าเดิม
มันเป็น <laughs> อ๋อดูคือไม่เก็ตนี่ก็เดิม
เผาลงบ้าง ใจเย็นๆ ไม่ กูอยากเลิกเป็นเพื่อนกับมึงจริง ก็เลิกคบกูไปเลยดิ ไม่ ไอชิน ถ้ามึงพูดอีกคำเดียว จะเลิกคุยกับมึงแล้วนะ
อีบ้าน่ารักว่ะ
เพลาๆลงบ้าง
เหมาะสมมาก
ให้ของขวัญนันนี้น่ารักแบบ bad เยอะนะนันนี้ชอบแบบอย่างหมวกใบเนี่ยครับแบบโหโคตรจะ bad อ่ะเอาจริงๆโคตรแบบรู้สึกว่า feeling แบบมันใช่อ่ะมันทำให้เราแบบว่า
ไอ้บ้าน่ารัก
เดี๋ยวนี้อยากจะใส่ใส่แบบบ่อยมากนี่ชอบมากขอบคุณทุกคนมากนะครับในนี้รู้สึกว่าไม่รู้ว่าเป็นงาน handmade ไหมแต่ว่าเฟี้ยวอ่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณที่ทำให้นันนี้เท่ได้ขนาดนี้ขอบคุณที่สร้างความมั่นใจให้นันนี้นะครับขอบคุณมากดูดิ
น้องแกหน้านิ่งมากเลย
โหย
โคตรจะแบดอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างครับนี่อันนี้ชวนทุกคนคุยแล้วนะแต่ว่าทุกคนจะได้ไม่ฟังอันนี้พูดคนเดียวเพราะอันนี้พูดน้อยอ่ะ
อืม
แต่อันนี้ก็พูดเยอะเดี๋ยวว่าอันนี้พูดชอบพูดคนเดียวอยู่ห้องแล้วก็ชอบเผลอคุยกับหัวไหล่ไม่เอาดอกไม้เยอะเกินอ่ะชอบเผลอคุยกับหัวไหล่อ่ะแบบว่าเวลาเรานั่งสมมติว่าเราถามไปคุยกับใคร
คุยกับหัวไหล่ด้วยอ่ะ
เธอทำอะไรเหรอ
แล้วไม่มีใครตอบครับเราก็แบบฮัลโหลหัวไหล่ใช่ไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับใครเคยเป็นบ้าง
ฮัลโหล
คนไทยไปเรื่อยนะ
อันนี้จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ว่าทนฟังไปนิดนึงนะครับอันนี้อุตส่าห์แบบว่าอยากมาไลฟ์แบบว่าว่าคุยกับคนดูทุกคนนะครับแบบว่าว่างคุยกับคนดูใช่เพราะว่าเดี๋ยวทำงานอ่ะแล้วเราเหนื่อยใช่ไหมครับแล้วเราต้องกลับมานอนอ่ะ
มันจะแบดเกินไปปะ
กลับมานอนแล้วอีกวันตื่นเช้าแล้วร่างกายเรามันเพลียครับแต่ว่านันนี้นันนี้สู้งานนะนันนี้สู้แบบสู้งานมาก
สู้สู้
ตั้งใจทำงานครับถึงแม้บางทีอาจจะมีแบบ energy drop ไปบ้างแต่ว่าใจนันนี้สู้เสมอนะ
อืม
กดไลค์ให้ตัวเองหนึ่งทีครับอ่านคอมเมนต์ดีกว่าพักผ่อนเยอะๆนะขอบคุณมากครับอ่าอุ้ยเราเรามีคนถามถึงแบรนด์ฮาน่านะครับก็เดี๋ยวแบรนด์ฮาน่าก็จะเร็วๆนี้แล้วนะครับก็ฝากไว้นะครับขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับขออนุญาตนะก็จะมี accessory ที่
เอ็นดูอ่ะ
ออกแบบเองเหมือนกันก็รู้สึกชอบส่วนตัวไม่รู้ทุกคนชอบไหมแต่ก็เดี๋ยวฝากน้องๆไปตกแต่งกันนะครับฝากน้องๆไปตกแต่งเท่ๆด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิด
ชอบร้านนี้ว่ะ
pre-order เสื้อสีดำแล้วก็จะได้มาใส่ bad bad ด้วยกันนะครับเร็วๆนี้แน่นอนครับ
มึงไม่ต้องมาทำหน้าแบบเกลียดหน้ามึงแบบเนี้ยเข้าใจไหมไอ้หน้าหมาเอ้ย
ดูโปรไฟล์
หน้าหมาเหรอ หน้าหมาอุ้ยหมาขาวไหมอุ้ยหมีหรือหมา
เจ้าสาวได้ยังไงล่ะครับ ก็นานละครับ จำวันนั้นได้ดี
โอ้โห สวยมาก ทำไมอันนี้สวยจัง
สกายก็หล่อพูดจะเหมาะสมอ่ะ แต่ละคู่นี้เราคิดว่าใครชอบใครก่อน
อากายชอบก่อน
อ่ะฉันก็ว่าสกายชอบก่อน ไม่รู้ดิ ฉันว่าสกายชอบก่อนอะ
นั่นดิ
เจอเจ้าสาวได้
หนังใหม่ปีนี้
สิ่งที่คุณมองหา ไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก
หมายความว่าไง
ถ้าสิ่งที่คุณตามหาเนี่ย มัน เกี่ยวข้องกับจดหมายยับยับที่อยู่ในกระเป๋าของคุณ ไม่ต้องห่วงนะ ผมกำลังจะยื่นข้อเสนองานผู้ช่วยของผมให้
คืออะไร
ชื่อหนังเหรอ
เป็นไม่อูคือยังไงทำไมกันใบกันไกล
ชื่อหนังว่าอูเหรอ
แล้วเป็นไร เป็นแค่เพื่อนร่วมห้อง อืม เอาดิ
กูไม่เก็ตอยู่ดีมิตรภาพอะไรมาเคลียร์
มึงไปดูสักทีมึงจะได้เก็ต
มิตรภาพเราต้องมาเคลียร์สถานะกันหรอ
มึงอยากให้กูเป็นอะไร
พูดมันออกมาเนี่ยพูดมันออกมา
มันน่ารักมันบอกไม่ถูกอ่ะ เขาชอบกันอ่ะ
ทำไมครับ ใช่ ฮะ จริง จริงไหมเนี่ย
อืมบนเวทีเขาทุกคน
เฮ้ยสิบแปดล้านสามใบ
อืม พนักงานในตึกปะ
อืมเฮีย
โอ้เฮ้ยผมอยากบูชาแล้วตอนนี้ อันนี้ ใครอยากเข้าลัทธิเราสมัครเข้าได้นะครับ โอเคล่ะครับ
ฮะ <laughs>
ว่าพวกหนูอ่ะเกิดมาเกิดมาเราก็ร้องแล้วว่าอีมีนาสกายนานี้
อ่ะเรามาท่องพร้อมกันไหม อีมีนาสกายนานี้
อีมีนาสกายนานี้
หกปีผ่านไป ครับเหมือนเดิมครับผมชอบทำอะไรคนเดียวมากกว่า มันแค่เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอะไรจะเกิดมันก็เกิดอะไม่ไม่ได้แบบไปตั้งความหวังว่ามันต้องมีมันต้องอะไรอย่างนี้คือแค่รู้สึกว่าแบบ
สวยนะ
อยู่คนเดียวมันดีอยู่แล้วรู้สึกว่าซิงค์กันได้เร็ว
อืม
รู้สึกเจอกันแล้วแบบกำแพงมันบางมากเลย มันแบบ เหมือน เหมือนลมพัดแล้วก็แตกได้แล้ว
ลมพัดก็แตกเลยเอ้า
บางเกินอ่ะ
สกายชอบนานี่ก็พูดมาเถอะ
อืม
เมื่อก่อนผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบ relax ขนาดนี้พอผมอยู่กับสกายแล้วผม chill ขึ้นอะไรเงี้ย
ไอ้บ้าแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คนรอบข้างผมหรือว่าอะไรเงี้ยจะชอบบอกว่าเฮ้ยทำไมเมื่อก่อนพี่ติดเท่เท่เยอะอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่คิดว่าทำไมตอนนี้ทำไมมันเหมือนน่ารักจังแต่ผมก็ตอบคำถามพวกนี้ไม่ได้ เออ แล้วแต่แต่แต่ว่าผมแบบมาคิดกับตัวเองผมรู้สึกเหมือนเออมันน่าจะปลดล็อกอะไรบางอย่างเออเหมือนเป็นตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย
เคยได้ยินคำนี้ป่ะถ้าเราอยู่กับคนที่ชอบเราจะน่ารักขึ้นอ่ะ
อืมคือเขาอยู่กับคนที่ชอบ เป็นที่อะไร
เขินเหรอ ไม่อยากได้อะไรแล้วชีวิตอ่ะ
มันมีมวลอะ
อืม
มันมีมวลมากเลยอะเขาน่ารักอะน่ารักมากเลยไม่รู้จะพูดยังไง
คืออยากจะถ่าย TikTok แล้วดู moment อย่างนี้ทั้งวันอ่ะ อยากจะนั่งดูอย่างนี้ทั้งวันอ่ะ
ไม่มีหน้าที่แบบมันครับ เอามา
<laughs> โคตรปั่น
ซ้อมมวยแต่ละทีคือนั่งมอไซค์มา
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมแบบสะดวก
ไว
เร็ว
รวดเร็ว
เห็นขานานี้แล้วเขาจะสกายเลยว่าทำไมฮีมีปฏิกิริยากับการใส่ขาสั้นซ้อมมอไซค์มาซ้อมมวยของนานิมาก
ทำไมวะ
นานิขาสวย
อืม
เขาน่าจะห่วงอะ
ชอบอ่าใส่ใส่ขาสั้นมาเพราะแบบมาซ้อมมวยแต่ละทีคือ
อืมข่าวมันน่ารักดี
นั่งมอไซค์มา
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมแบบสะดวก
เรียวแบบ
ไว
เร็ว
สวยมากอะ
มือ อืม มีคนมาเฝ้าด้วยเฮ้ยเขาไปด้วยกันหรือเปล่า
ด้วยกันเนี่ย
ชอบอ่าใส่ใส่ขาสั้นมาเพราะแบบ
หล่อจัด
อืม อันนี้ปกนิตยสารอันนี้ปะที่แบบดังๆอ่ะ
อืม หล่อคู่เฮีย
วิสวย
อุ้ยพูดคำหยาบ
อืม
สกายฟังฟังเราสองคนดีๆ
เข้าใจทุกอย่าง
ห่วงสะกดง่ายๆนะ พูดมาได้ไม่หรอก
เข้าใจทุกอย่าง
อืม ห่วงก็สวยค่ะแหละ
แต่คนนี้จะแบบชอบชอบอ่าใส่ใส่ขาสั้นมาเพราะแบบมาซ้อมโมเดล
ตาตึงหรือเปล่า
นั่งมอไซค์มา
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะแบบสะดวก
ไว
เร็ว
รวดเร็ว
โอ้
We need to stop praising men for doing the bare
เอาจะดูหรอ
อืมใช้ส่วนตัว ข้างหน้า อืม ดูนานี้มองสกายดิ
ยากผมว่ายากที่สุด
มองอ่อนๆอ่ะ
แล้วน่ารักขนาดนั้นสกายไม่ตกเลยไง
การ การตื่นนอนมั้งผมว่าอันนี้เป็นคนแบบว่าปลุกยากอ่ะแบบกว่ากว่าจะตื่นต้องใช้เวลา
เหรอ อ่า
ใช่ต้องใช้เวลาปลุก
นิดหน่อยนิดหน่อย
อันนี้ออกแนวไม่ค่อยยอมรับ
ปกติตื่นยากอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นยาก
ผมเป็นคนสะดุ้งตื่นง่ายนะจริงๆแล้วใช่แต่ก็
อ่าเหรอ อะไรนะแม่คุณสะดุ้งตื่นอ่ะ
แต่ละเช้าอ่าขยับนิดหน่อยก็ตื่นแล้ว
อ่า
ใช่
อะไร ไม่มีอะไรครับ
โอเคโอเค
ขยับนิดหน่อยก็ตื่นแล้ว
แต่ว่าสกายเป็น feel ไม่ไม่ไม่กล้าเถียงนะนี้อ่ะเหมือนกลัว
อืม
เหมือนคนกลัวเมีย เออเหมือนจริงอ่ะก็ก็กลัวไม่กล้าเถียงไม่กล้าหืออือเลยอะ
เขาจะแบบวางแบบพิธีรีตรองแบบเวลาตื่นนอนมาเขาจะ step เยอะอะ
เออ
มีเอ่อต้อง
ทำอะไร
ทำนู่นทำนี่ต้องแบบเก็บผ้าปูที่นอนแล้วก็แบบ
นี่ผมพับผ้าปูให้เขาด้วยนะ ครับ
อ่า ผมก็ไม่ได้ขอให้คุณพับดิ
ก็ผมพับเป็นปกติอยู่แล้วไง
ทำไมเราต้องพับผ้าปู
มันติดตั้งแต่
แล้วทำไมต้องพับด้วยให้กันนอนด้วยกันหลุด นอนด้วยกันบ่อย เหรอ
เด็กติดนิสัยมา
เป็นคนแบบ
มึงบ้าไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่เรียบร้อยแบบไม่ไม่ชอบแบบมันเป็นแบบสิ่งที่เขาทำมาเป็นรูทีน
ไม่อยากนั่งอยู่ตรงนี้ละ
อันนั้นน่ะเข้าใจแต่ทำไมต้องพับให้เขาอ่ะ มันก็มันมันนอนข้างกันเหรอพี่ มันต้องพับอ่ะไม่
ว้าย
แล้วผมพับของผมเนี่ย
ว้าย
ของสกายมันก็แบบไม่พับอ่ะ
ยิ่งพูดกูยิ่งหอม
เพื่อให้ทุกอย่าง
บอกกูไหลออกมาแล้วตอนนี้
อยู่ใน สิ่งที่ควรจะเป็น ใช่สิ่งที่แบบมันควรเปิดห้องนอนมาแล้วแบบแหม โอเค ใช่
ใช่ใช่
มองไม่เห็น
เอาโอ้ลืม
ใช่ไหมใช่ ใช่ไหมครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ไหมครับ
เห็นด้วยครับ
ใช่ไหม
ครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ใช่ก็ได้ใช่ก็ได้ใช่ไหมใช่
คนละทีม
อืม
คนละทีมที่มาช่วยนานิ
อืม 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 อีกนิดเดียว
ความรักมันทำให้เรา
มันมันก็ น่ารักดีผมว่าความสัมพันธ์
อืม
ฮะ เขาแต่งเปล่าหรือเป็นจริง
โดนจริงๆเหรอ
ๆไม่น่าใช่ แล้วดูใส่เพลงดิ ดูแลเธอค่ะอย่างดี
หนังใหม่เหรอ
หนังเรื่องนั้นแหละไอ้ด้ายแดงปะ
อื ม
แล้วมันน่าจะมีฉากบู๊เยอะอะเขาน่าจะต้องซ้อมมวยสกายตัวใหญ่มาก
จริง
หุ่นดีอะ
อืมคุณสวยมากอะ
นานนี้คือหุ่นคนสวยเวอร์อะ โอ้ย
ดูขาดิ
อืม
ฉาเว้ย ขามันหน้ากูอีก ไก่อายุเท่าไหร่อ่ะ หล่อแบบหล่อชิบหายอ่ะ
ถ้าสมมติว่าฉันอะไปวิ่งตอนเช้าไม่เคยวิ่งนะ <laughs> ถ้าสมมติว่าฉันไปวิ่งตอนเช้าแล้วฉัน
ไม่ถ้าฉันเห็นแบบเนี้ยฉันจะไปวิ่ง
อ๋อมันเป็นกำลังใจให้เราวิ่งเนาะแล้วถ้าฉันวิ่งบังเอิญวิ่งสวนกับเขาคนรอขนาดนี้วิ่งมากูคง
อืม
ไม่มีแรงที่จะวิ่งต่อ
อาจจะเป็นลม
เออกูเห็นนี้ตอนเช้ากูน่าจะวันนั้นน่าจะแบบ มีความมีความสุขไปแล้วตอนเช้าเลย
แล้วพรุ่งนี้อยากจะตื่นมาวิ่งอีกรอบหนึ่ง
เออใช่
พูดอะไรอ่ะ
หุ่นดีจังวะ
จริง คือว่าน่าอายุไม่เกินเรามาก บอกปะ
ยี่สิบห้าเหรอ
อืมสี่ห้าปะ
อายุเท่าไหร่
หน้าเด็กอยู่เลย
ฉันเดานะ ยี่สิบห้ายี่สิบหกอ่ะ
อืม
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
<laughs>
เดี๋ยวกินช็อกโกแลตไปก่อนเดี๋ยวไปแย่ง
กินช็อกโกแลตไปก่อน
กินช็อกโกแลตไปก่อนนะ ฮะ
หน้าโคตรเหวอไว้แก
ดูไซส์ตัวแล้วที่ห่างกันมันมันทำให้ เขินอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ไอดิวครับ ไอดิวไอดิวไอดิวมากมากแล้วน้องเก่งมากส่วนน้องดิวก็ส่วนน้องดิวก็ ส่วนน้องดิวก็น้องดิวก็
เก็บอาการหน่อยค่ะคุณพี่ อือหือ อือหือ เล่นกับใจสาววายนะ
ปล่อยรักกันจริง
เออ รักกันจริงอยู่ตอนนี้
ทุกคนจะมองเป็นน่ารักแต่ว่าผมอยู่กับมันอะมันก็
ทำไมถ่ายต่ำจัง อ๋อ จับมือ
อืม โอ้โห ออร่ามันเข้าใจ feel ว่าออร่าดาราปะ
อยากจะตัวจริงสักครั้งอ่ะ
จริง
อืม
ตอนนี้ก็มองสูงนะเห็นปะทำไมแบบสกายตัวเล็กมากเลย
อืม ตัวเล็กอ่ะ หุ่นต่างกันมากอะ
อืม อืม
อยากเป็นลูกนะนี่ อุ้ยโดนจุ๊บด้วยนะ
เท่มากเลย
หรอ
อืม เท่จังว่าคนคนนี้เนี่ยอีกสักแป๊บหนึ่งก็ไม่เท่เท่าไหร่ละสวยเลยอะ
อืม อืม อืม
ออกเวสวยเลยอะ
สวยมากอะ
สวยเลยอะ
เป็นคนสวยขาสุดๆอ่ะสวยเป็นแก้วเป็นแสงอ่ะสวยหน้าหลงไหลหน้ามองมากอะ กูก็จะสกายแล้วแหละ
แบบสวยจนเหนื่อยอะ
เสียงมันดังไปมั้ง
อืมสูงนะ ดูดิ สูงมาก
หุ่นนานี้แบบ เอ้ยคุณสกาย
อันนี้ก็สูงนะ
อืม
อยู่ที่หุ่นกูอะ
ไอ้บ้า
อืม น่ารักจังวะ
เหมือนงานแต่งเลย
ไอ้บ้าไอ้พวกเนี้ยสิ นานี้ตัดผม
อืม
แบด เฮ้ย
กูจะรั่ว เออเดี๋ยวนะ อ๋อคือขวาตัวเองขวาตัวเองแต่สาวายตัวเองเรียกตัวเองค่ะนะ
อ๋อ
อืมตัวเองอะไรเงี้ย เรื่องจริงเหรอ เรื่องจริงเหรอ ทำกันนี้เหรอ ในเรื่องเหรอ ทำอะไรกัน
กอดไงดีใจว่าเตะบอลเข้ากู
กอดกับเพื่อน
ดีใจไงเตะบอลเข้ากูก็เลยกระโดดกอด
อืม ไม่น่ารัก
เกิดเขาจำนั่นเองโอ้ยคนนี้สวยจริงทุกคนผมไม่ได้โกหกเลย
อยากเจออยากเดินเดินแล้วเจอมาก น่ารักอ่ะ อืม ผมชอบอยู่คนเดียวครับ
กี่โมง
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กูจะไม่มีวันทิ้งมึงไปไหน
มึงห้ามทิ้งกูนะ
จุ๊บเลย
เออ รู้แล้ว
มิตรภาพจุบได้ไง
แพ้สิ่งในหัวเฉย
เอา ต้องมีสักเรื่องที่เขาจูบกันปะ เรื่องอะไรอ่ะ
ๆน่าจะเอาตัดมารวมกัน
ที่ชื่อชื่อ
ฮอป <laughs> สกายฮอปอะไรอ่ะ ไอ้บ้า ยิ้ม
ยิ้มเห็น
เห็นฟันเออ ไอ้บ้า
แล้วผมว่าผมก็ใช้ชีวิตปกติอะครับผมผมอยู่ของผมเฉยๆเขาก็ดูแลผมเองเขาก็ดูแลหมายถึงว่าทั้งพี่ๆอะไรครับก็ดูแลทุกคนอย่างดีอะไม่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
อันนี้ไม่ได้เล่าขิง
พิเศษ
ดูดิตีไม่กล้าตีเลยไหม
ครับ ครับ
ที่ขาดครับเราดีใจ ใช่โอ้เยอะมากเลยใช่ครับผม
ครับครับ
มันดูน้ำเสียงที่เขาคุยกันนานนี้ดิ เธอวิเศษกว่าใครเข่าอ่ะ
คุณเป็นแฟนของผมนะครับ ใช่ครับ
แบบทำตีเนียนแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างเว้ยสุดท้ายมันจะบีบ ขยับไม่ได้อะ ไม่ผมว่าผม
สกายเป็นอะไร เป็นอะไร ตัวเองชนะได้หมดแหละ
อื้อหือ อื้อหืออยู่กับเธอแล้วน่ารักเนาะ <laughs> ค่ะ เราจะสรุปให้ทุกคนฟัง สกาชอบนานิ แล้วเขาก็ชอบกัน จบแล้วค่ะทุกคน ค่ะเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ ถ้าทุกคนอยากดูอะไร คอมเมนต์ป้ายยากันได้ ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ พูดคุย กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ เจอกัน อี พี สาม